ครับหลาย ๆ ครั้งนะครับที่เราพยายามบอกว่า วิธีการเพาะมะพร้าวเนี่ย ปัจจัยมันอยู่ตรงที่เราทำซ้ำๆทำบ่อยๆ เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกับพื้นดินเลย หรือว่าการใส่ถุงนะครับ ถือว่าตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำทีละ5 ลูก10 ลูก มันไม่มีเวลาที่จะมาเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ขณะนี้นะครับ ครั้งหนึ่งเราเคย อัดแดดเลยเต็ม 100% แต่ครั้งนี้เราจะทำ ขึงสแลนแค่ 50% เพราะฉะนั้นอินทรีย์วัตถุก็มีปัจจัยสำคัญ แสงแดดก็มีปัจจัยสำคัญ หรือแม้กระทั่ง ขนาดต้นก็มีปัจจัยสำคัญ นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นจุดอ่อนนิดนึงนะครับ เพื่อให้ความระบายเป็นจุดอ่อน ถ้าเราไปซื้อมะพร้าวเราจะเห็นใบแดงๆนะครับ ใบแดงๆตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเจออย่างเงี้ย เขาจะขายราคาค่อนข้างต่ำนะครับ ขายราคาค่อนข้างต่ำถ้าคนไม่รู้คิดว่ามันเกิดเชื้อรา กับ มะพร้าวละ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ นั่นคือเกิดจากตัวดูดที่มันอยู่ซอกกาบใบนะครับ อยู่ซอกกาบใบ เพราะฉะนั้นตัวดูดที่อยู่ซอกกาบใบเนี่ย ถ้าเราเห็น ตัวกลางนะครับ เขียวสวยไม่มีรอยไหม้เป็นสีน้ำตาล แสดงว่าตัวดูดนั้นไม่มีแล้ว ที่ผมเคยพูดนะครับว่าเวลามันมาเนี่ย มันมาทีเดียวแล้วครับปึ๊บ แต่เวลาหายมันก็หายเลย มันไม่ได้กินตลอด ปีตลอดเดือนนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังทำนะครับ เราอยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่า พอกระเพาะใหม่ๆเนี่ยตัวดูดมันลงมันก็จะดูด พอดูดเสร็จแล้วพอใบมัน บานออกมา ใบก็จะแห้งๆนะครับ แต่พอหลังจากนั้นมาใบก็เขียวสวยละ แสดงว่าตัวดูดก็ไม่มีละ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าตกใจนะครับ วิธีการปลูกมะพร้าวถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหา ขอให้เจอปัญหาก่อนนะครับบางคนถามมาจะแก้ยังไงทั้งที่ไม่เจอปัญหานะครับแล้วเวลาบางทีแก้ก็แก้กันข้างๆผิดพลาดและเจอกันเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็ทำอยู่ประมาณ 1,500 ต้น 1,500 ถุง แล้วก็ขึงด้วยสแลนนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึงสแลนเดี๋ยวเราก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวิธีการขึงสแลนยังไงแสงแดดอยู่ประมาณไหนนะครับ เราก็จะให้ดูว่าตอนเที่ยงเนี่ยมันจะช่วยพรางได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องการลงทุนให้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าปลูกมะพร้าวประมาณ 1,500 ต้นเนี่ย เราต้องใช้สแลนกี่ม้วน ม้วนหนึ่งถ้าเป็น 50% หมายถึงว่า แสงแดดนะครับ 50% นั้นราคาเท่าไหร่โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ความรู้ไปเรื่อยๆครับผม กับนี่ก็คือ การ ทำโรงเรือนมะพร้าวนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า เราทำโรงเรือนเพื่อต้องการให้มะพร้าวเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีกว่าที่แดดจะจัด เพราะฉะนั้นการที่เราเป้าหมายของเราก็คืออย่างน้อย 2 เดือนถึง 3 เดือนเนี่ยใบเนี่ย จะเลยหัวเรานะครับ นี่ก็คือการดูแล การที่เราจะทำให้มะพร้าว โคนใหญ่ได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากจุดที่เรา นำเสนอก็คือการวางลูกเอียง ถ้าเราวางลูกเอียงแล้ว พอได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะตั้งตรง มาตั้งตรงแล้ว เวลาต้นใหญ่เราไปปลูก เราก็ไปเอียงอีกเที่ยวหนึ่ง โดยธรรมชาติต้นไม้จะดึงตัวมันขึ้น เพราะฉะนั้นรากมันก็จะลอย แล้วก็ทำให้กินอาหารได้ดี แล้วทำให้ โคนใหญ่นะครับ เพราะโคนใหญ่รากเยอะยังไงก็ดกนะครับโรงเรือนที่เราให้ดูก็คือเรื่องของ บางท่านอาจจะเคยถามมาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราทำโรงเรือนเนี่ย เราจะใช้สแลนกี่เปอร์เซ็นต์ดีสำหรับการพรางแสง แล้วก็พอดีสำหรับการทำเกษตร ก็ถ้าเป็นพวกมะพร้าว เป็นไม้ยืนต้นที่เราเลี้ยงในสแลนเนี่ย ควรจะประมาณ 50% ถือว่าพอนะครับ ถ้าเกิดว่า 70-80 เนี่ย มันร่มเกิน ใบไม่สามารถปรุงอาหารได้ แล้วต้นไม้ก็จะดูไม่โต จะอ่อนแอมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเวลาเราวางเนี่ย เราวางเอียงอย่างไร แล้วพอได้ประมาณสัก 2 อาทิตย์แล้วมันจะตั้งยังไงนะครับนี่ก็คือ การที่เรา อันนี้ได้ประมาณ ครึ่งเดือนละนะครับ ประมาณครึ่งเดือนละต้นก็จะตั้งตรงละนะครับ ต้นจะตั้งตรง นี่ก็คือมะพร้าวที่เรา ให้ความรู้นะครับ เพราะเวลาวางนะครับยังไงยังไงก็ให้กะลาลอยอยู่นะครับลอยอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งหรือว่า1 ใน 3แล้วตรงโคนนะครับ ตรงโคนก็จะมีดินปกอยู่ เพราะฉะนั้นรากเขาก็จะออกนะครับ รากก็จะออกอยู่ในถุง อย่างที่บอกนะครับว่าต้นอย่ามาไว้ริมจัดนะครับ ต้นจะอยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่ารากก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราใส่ใหม่ ๆ ว่าเราเอียงขนาดไหนครับผม เนี่ยครับ อันนี้เราเพิ่งใส่วันนี้นะครับ เราเพิ่งใส่วันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่นอนเอียงประมาณนี้ครับ นอนเอียงประมาณนี้ครับ ประมาณ 45 องศา นะครับ เอียงประมาณ 45 องศา ประมาณ 2 อาทิตย์ก็เริ่มตั้งตรงละ นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่าเราอินทรีย์วัตถุของเรานะครับ ใช้อินทรีย์วัตถุ 100% นะครับ อินทรีย์วัตถุของเรา 100% เพราะฉะนั้น วิธีการก็คือการเจริญเติบโตก็จะดีกว่านะครับ 2-3 เดือนนี้สามารถหวังผลได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับที่เราทำ ก็โรงเรือนนะครับ เราจะเห็นโรงเรือน ที่เราทำอยู่นะครับ ก็อยากจะให้เห็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าว ไฟนะครับ เป็นมะพร้าวเผือกแต่ว่าเป็นมะพร้าวกะทิ เนี่ยครับเวลาวางใหม่ๆเอียงอย่างนี้ครับเอียงให้เสมอนะครับทางด้านนี้ก็ตะวันออกนะครับทางด้านนี้ตะวันออกแล้วเราก็ หันยอดไปตะวันออกนะครับแล้วลูกก็อยู่ทางตะวันตก ต้นก็จะโค้งแล้วก็สวยนะครับจะสวยงาม นะครับก็คิดว่าฟ้าหลังฝนนะครับก็กล่าวว่าอีกสักระยะหนึ่งที่นี่ก็จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ต่อไปนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นว่าการใส่มะพร้าวอินทรีย์วัตถุผสมยังไงแล้วใส่ถุงแล้วอีกกี่เดือนถึงสามารถปลูกได้เราจะได้มีความรู้กันนะครับจากจุดแรกๆจากการที่เริ่มตั้งแต่เพาะกล้าเองแล้วก็ปลูกเองดูแลเองจนฝ่าได้ผลผลิตนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ ความสำคัญกับเรื่องเกษตรนะครับก็โทรมาถามเยอะๆเราจึงออกคลิปไปบ่อยๆเพื่อให้ต้องการให้พี่น้องเห็นภาพเลยนะครับว่าสิ่งที่เราสอนเราทำอยู่ครับผม